สวัสดีค่ะ มีแค่นี้นะคะ รายการนี้มีแค่นี้ มีแค่นี้นะคะ เอ่อ เอวยืดผ้าบอยค่ะ เอวยืดผ้าบอย เป็นผ้ายีนแท้ไม่ยืดนะคะ ซึ่งราคาส่งปกติปูจะส่งอยู่มัดละเจ็ด เอ่อ มัดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ มัดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เป็นผ้าบอย เอวยืด มีทั้งแบบขาดแบบไม่ขาดปนกัน ปนกัน ราคาส่งปูส่งอยู่มัดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท หนึ่งมัดมี ยี่สิบ ตัว ตกเฉลี่ยเหลือตัวละ ห้าสิบห้า บาท โปรโมชั่นที่ปูจัดอยู่ก็คือ สาม มัดลดเหลือ สามพัน ก็คือตกเหลือมัดละพัน รอบนี้ของมีแค่นี้นะคะ มีแค่นี้เลย เท่าที่พี่เห็น อ่า เป็นผ้ายีนบาง ผ้ายีนพริ้ว ขา ขาเต๋อ ขาตัด ขาเล็ก ปนกัน แล้วไซส์นี่คือรายการนี้พี่จะได้ไซส์ใหญ่ สามสิบ สามสอง สามสี่ มีแน่นอนนะคะ เล็กสุดก็ตั้งแต่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด คละปนกัน คละสี คละไซส์ คละแบบ คละทรงนะคะ จัดโปรโมชั่นให้ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ให้ รับประกันว่าถูกใจโดนใจแน่นอน และรอบนี้คือมีแค่นี้ หมดรอบนี้มีเมื่อไหร่จะลงใจอีกทีหนึ่ง หนึ่งมัดมี ยี่สิบ ตัว หนึ่งมัดมี ยี่สิบ ตัวนะคะ เอวยืดผ้าบอย หนึ่งมัดมี ยี่สิบ ตัว คละสีคละไซส์คละแบบคละทรงให้นะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ